สวัสดีครับข่าวเด็ด7สีประจำวันอาทิตย์ที่ 11 เมษายน 2553 นะครับวันนี้เรายังคงเกาะติดสถานการณ์การชุมนุมของกลุ่มคนเสื้อแดงคุณผู้ชมครับหลังจากที่เมื่อวานนี้รัฐบาลได้มีการขอพื้นที่การชุมนุมบางส่วนคืนนะครับก็ได้มีการปะทะกันเกิดขึ้นจุดหนึ่งที่มีการปะทะกันนั่นก็คือที่บริเวณสะพานผ่านฟ้าลีลาศครับซึ่งสถานการณ์ตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงขณะนี้เริ่มคลี่คลายขึ้นแล้วนะครับเราจะไปติดตามบรรยากาศล่าสุดกับคุณเจรนันท์เขตพงศ์ซึ่งรายงานจากที่บริเวณศาลาว่าการกรุงเทพมหานครคุณเจรนันท์เชิญครับ
ค่ะคุณชัยอนันต์และคุณผู้ชมคะในขณะนี้ทีมข่าวของเรานะคะก็มาปักหลักรายงานอยู่ที่บริเวณเสาชิงช้าค่ะเดี๋ยวในช่วงนี้นะคะเราจะไปดูภาพบรรยากาศที่เพิ่งจะเกิดขึ้นบริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยกันค่ะหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ปะทะกันขึ้นเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะคะเราจะไปดูเรื่องของร่องรอยความเสียหายที่เกิดขึ้นค่ะในช่วงเช้าก็ยังคงมีกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะที่เฝ้าระวังในส่วนของพื้นที่บริเวณนี้อยู่โดยรอบนะคะซึ่งก็อยู่กันมาตั้งแต่ค่ำคืนที่ผ่านมาแล้วค่ะและนี่ก็เป็นภาพของความเสียหายที่เกิดขึ้นนะคะโดยเฉพาะในส่วนของรถนะคะที่ใช้ลำเลียงกำลังพลของทหารเข้าไปในบริเวณพื้นที่ดังกล่าวไม่ว่าจะเป็นรถลำเลียงพลรถหุ้มเกราะสะพานลำเลียงด้วยนะคะได้รับความเสียหาย ทั้งหมดนะคะสำหรับรถที่ใช้ในการขนกำลังเจ้าหน้าที่เข้าไปในบริเวณดังกล่าวค่ะนี่ก็เป็นความเสียหายที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะที่ปักหลักอยู่ในบริเวณดังกล่าวนะคะก็ยังคงให้ความสนใจที่จะเก็บภาพนะคะที่เกิดขึ้นหลังจากการปะทะกันค่ะและนอกจากนี้ในส่วนของความเสียหายที่เกิดขึ้นนะคะก็ยังคงเกิดขึ้นกับอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยด้วยค่ะนี่คือร่องรอยของ ความเสียหายที่เกิดจากกระสุนปืนที่เกิดขึ้นจากการปะทะกันเมื่อคืนนี้นะคะ นอกจากในส่วนของตัวอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแล้วนะคะพานรัฐธรรมนูญที่คุณผู้ชมเห็นเป็นสีแดงอยู่ในขณะนี้ก็เนื่องมาจากว่าถูกผ้าแดงห่อปกคลุมไว้นั่นเองค่ะนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้านะคะกลุ่มผู้ชุมนุมนั้นก็ยังคงรักษาฐานที่มั่นของตัวเองนะคะมีการผลัดเปลี่ยนในส่วนของกำลังที่จะดูแลกันตลอดทั้งคืนเช่นเดียวกันค่ะ นอกจากนี้นะคะในส่วนของกำลังทหารก็ยังคงตรึงกำลังอยู่โดยรอบเช่นกันนะคะสำหรับบรรยากาศในช่วงเช้านะคะนอกจากจะเป็นการฟังคำปราศัยของกลุ่มคนเสื้อแดงแล้วนะคะก็ยังคงมีการจับกลุ่มติดตามข่าวสารที่เกิดขึ้นค่ะตามสื่อต่างๆโดยเฉพาะในส่วนของสื่อหนังสือพิมพ์นะคะซึ่งได้มีการรวบรวมภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตลอดทั้งเมื่อวานนี้นะคะ แล้วก็มีการจับกลุ่มวิพากษ์วิจารณ์นะคะสำหรับภาพที่ได้มีการลงข่าวในช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะนี่คือการติดตามบรรยากาศของเป็นการติดตามในส่วนของข่าวนะคะตามสื่อต่างๆของกลุ่มผู้ชุมนุมนั่นเองค่ะ สำหรับในส่วนของกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะอย่างที่เรารายงานไปแล้วว่ายังคงรักษากำลังอยู่ในบริเวณโดยรอบนะคะเช่นเดียวกันค่ะทหารนั้นก็ยังคงตรึงกำลังอยู่บริเวณโดยรอบอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแล้วก็ในส่วนของถนนราชดำเนินนะคะแต่ว่าตลอดค่ำคืนที่ผ่านมาทั้งสองฝ่ายไม่ได้มีการเคลื่อนกำลังเข้าหากันยังคงรักษาระยะห่างระหว่างกันอยู่ค่ะหากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมจะรายงานให้ทราบค่ะ
ขอบคุณคุณจิรนันท์นะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับที่ยังคงกลุ่มผู้ชุมนุมยังคงยึดถือเป็นจุดฐานที่มั่นในการชุมนุมในครั้งนี้นะครับ ก็คือที่บริเวณสี่แยกราชประสงค์ครับ เราจะไปติดตามบรรยากาศล่าสุดพร้อมกับท่าทีของเหล่าแกนนำนะครับ ว่าวันนี้จะมีการเคลื่อนขบวนไปยังจุดไหนบ้าง คุณอนุวัฒน์เฟื่องทองแดงรอรายงานอยู่ครับ
ครับสำหรับท่าทีของแกนนำนะครับคาดว่าสายวันนี้นะครับคุณจะมีการหารือกัน แต่ว่าต้องเป็นการหารือกันระหว่างแกนนำ2เวทีนะครับเพราะว่าตอนนี้เวทีของผมนั้นมีแค่นายแพทย์เหวงโตจิราการนายจรัญ ดิษฐาพิชัยอยู่2คนเท่านั้นนะครับรวมทั้งนายจตุพรพรหมพันธ์ด้วยขณะเดียวกันนะครับก็เริ่มมีญาติๆนะครับของมวลชนคนเสื้อแดงนั้นเดินทางมาสอบถามนะครับหลังมีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวนมากทีเดียวนะครับไปดูบรรยากาศนะครับตอนนี้มวลชนคนเสื้อแดงนะครับก็ยังคงปักหลักอยู่ที่สี่แยกราชประสงค์แห่งนี้เพื่อรอท่าทีของแกนนำว่าจะมีการเคลื่อนไหวอย่างไรต่อไปหลังจากเกิดเหตุการณ์เมื่อวานนี้จนทำให้มีผู้เสียชีวิต 15 คนบาดเจ็บอีกกว่า 678 คนซึ่งก็มีทั้งทหารและก็มวลชนคนเสื้อแดงนะครับได้รับบาดเจ็บและก็เสียชีวิตทั้งสองฝ่ายนะครับ ช่วงเช้าที่ผ่านมาก็เริ่มมีญาติของผู้ชุมนุมคนเสื้อแดงนี่แหละครับออกมาตามหาญาติกันบ้างแล้วนะครับอย่างที่คุณผู้ชมเห็นผู้หญิงคนนี้อยู่นะครับเดินทางมาตามหาญาติที่มาร่วมชุมนุมแต่ว่าติดต่อทางโทรศัพท์มือถือไม่ได้เกรงว่าจะได้รับบาดเจ็บนะครับจึงให้ทีมข่าวแนะนำนะครับว่าจะไปที่โรงพยาบาลไหนนะครับทีมข่าวก็เลยแนะนำให้ไปโรงพยาบาลของรัฐ15 แห่งนะครับและคาดว่าวันนี้จะมีญาติของผู้ชุมนุมติดต่อสอบถามเรื่องของจำนวนผู้เสียชีวิตและก็ได้รับบาดเจ็บจำนวนมากทีเดียวสำหรับผู้เสียชีวิตเองนะครับแล้วก็ได้รับบาดเจ็บของมวลชนคนเสื้อแดงนายแพทย์เหวงโตจิรการบอกว่าได้มีการตั้งกองทุนขึ้นมาช่วยเหลือครอบครัวผู้เสียชีวิตและก็ได้รับบาดเจ็บซึ่งผู้ได้รับบาดเจ็บจะดูแลจนกว่าจะใช้ชีวิตได้ตามปกตินะครับส่วนแกนนำบนเวทีที่ราชประสงค์ตอนนี้ก็จะมีนายจรัญ ดิษฐาพิชัยนายแพทย์เหวงและก็นายจตุพรพรหมพันธ์นะครับซึ่งรักษาการอยู่ที่นี่ตอนนี้ก็ยังไม่มีแผนที่จะเคลื่อนไหวไปไหนนะครับจนกว่าแกนนำทั้งสองเวทีซึ่งก็คือที่ราชประสงค์และก็สะพานผ่านฟ้าลีลาจะมีการหารือในช่วงสายหลักๆตอนนี้ก็คือการพยายามชี้แจงข้อเท็จจริงและก็ลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้กับคนเสื้อแดงได้ฟังกันนะครับสำหรับแนวทางในการเจรจาเองนายจรัญยอมรับว่าเมื่อวานนี้ทางรัฐบาลเนี่ยพยายามติดต่อเข้ามาขอเจรจาหลายครั้งแต่ก็ยืนยันไปว่าคนเสื้อแดงจะยังไม่เจรจาจนกว่าสถานการณ์ทุกอย่างนั้นจะได้รับการชี้แจงข้อเท็จจริงทั้งหมดเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ วันนี้เองก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่สัญญาณโทรศัพท์นะครับถูกตัดเป็นระยะระยะก็ทำให้การติดต่อสื่อสารนะครับที่นี่ค่อนข้างที่จะมีปัญหาทีเดียวครับคุณแชนันครับ
ขอบคุณมากครับคุณอนุวัฒน์ครับ